นะครับก็สวัสดีนะครับณวันนี้นะครับวันอังคารนะครับนะ ต้นเดือนดีๆนะครับ December นะครับนะธันวาคมนะครับนะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับแอดมินบิวนะครับที่นี่ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับนะ ศูนย์จำหน่ายนะครับรถยนต์มือสองนะครับย่าน สมุทรสาครนะครับนะวันนี้ผมก็เอารถ Toyota Altis นะครับ สวยๆนะครับนะมาให้ลูกค้าผู้ชมไลฟ์สดได้ชมได้ดูกันนะครับนะกับรถคันนี้นะครับ อ่าเป็นไงฮะ สีนี้ปกติไม่ค่อยเห็นเนาะใช่ไหมฮะนะ สวยๆนะครับนะ บอกเลยว่าคันนี้ผ่อนไม่แพงนะครับ หกพัน กว่าบาทนะครับคุณก็ได้รถ Toyota Altis นะครับ นั่งสบายๆเครื่องใหญ่ๆนะครับนะเดินทางไปไหนมาไหนทั่วไทยนะครับสะดวกสบายกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆมากมายนะครับในการทำงานนะครับนะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมขออนุญาต แชร์สักนิดนึงนะครับนะ ระหว่างนี้เราก็ดูรอบๆคันกันไปก่อนนะครับนะ อ่านะฮะ สักครู่นะครับ ช่วงนี้ใครมี plan ไปไหนบ้างไหมฮะปีใหม่นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับนะผม คุยเล่นสนุกกันนะครับจะได้ ไม่จืดนะครับนะสวัสดีเจ็ดผู้ชมนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ รถคันนี้นะครับผมเกริ่นให้นิดนึงละกันนะครับก่อนที่จะไปดูรีวิวต่อกันนะครับเป็นรถปี สองพันสิบสามนะ ราคาอยู่ที่ สามแสน กว่าบาทนะครับ ใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับนะก็ลองมาดูมาชมกันนะครับนะ นะครับ ชัยนะครับมุ่งหน้าเข้าตัวเมือง มหาชัยนะครับนะอยู่ติดกับห้างแมคโครนะครับลูกค้าต่างจังหวัดเราก็สามารถ ขายคุณได้เหมือนกันนะครับนะโดย ส่งเอกสารนะครับ มาให้เราดูตรวจสอบก่อนได้นะครับว่าถูกต้องโอเคไหมนะครับจากนั้นนะฮะถ้าไม่สะดวกมานะครับเราให้ไฟแนนซ์นะครับ ที่อยู่ในภูมิลำเนานะครับใกล้กับ บ้านลูกค้านะครับนะฝากไปเซ็นสัญญาได้นะครับสมมุติว่าผลผ่านนะครับรับรถทางเรามีบริการนะครับเอารถส่งให้ลูกค้าฟรีนะครับย้ำนะครับว่าฟรีนะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้ากันเลยทีเดียวนะฮะนะ เป็นไงฮะกับการ ดีๆจาก คิงคองบิ๊กคาร์ของเรานะครับอ่า อืมอืมอืม อ่ะผมพร้อมแล้วผมแชร์ไปแล้วสามกลุ่ม อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูรถกันดีกว่านะครับนะก็ดูโฉมหน้ากันนะครับอันนี้คือบริเวณ ของในส่วนของหน้ารถนะครับนะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สวยงามแบบนี้นะฮะ เป็นโฉมปี สองพันสิบสาม นะครับนะก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะฮะ นะก็จะมีลักษณะโค้งเว้ามนๆนะครับเป็นความคลาสสิกนะครับดูกิ๊บเก๋นะครับนะอ่ะ บริเวณกระจังหน้านะครับไฟเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับนะ แบบนี้นะครับ อ่า โคมไฟนะครับมีการดีไซน์นะครับ คล้ายๆตัว Vios นะครับแต่ดูสวยงามกว่านะครับดูมีลูกเล่นมีมิติมากกว่านะครับนะตัวไฟนะครับไฟเลี้ยวเห็นไหมฮะก็จะเหมือนนูนออกมาจากบริเวณข้างแก้มเพิ่มเติมนะครับ ดูเหมือนสายตาแหลมคมนะครับนะสำหรับ Altis โฉมนี้นะครับอ่ะ ถัดมานะครับด้านล่างนะครับก็มีไฟตัดหมอกนะครับนะบอกเลยว่ารถคันนี้ก็คือ ตัวท็อปนั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด จี นะครับนะเป็นรุ่น G นะฮะ นะอ่า นี่ครับตัวเครื่องเป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้างนะครับนะอ่า ถัดมานะครับในส่วนของล้อนะครับอันนี้คือล้อเดิมจากโรงงานเขานะครับนะ เป็นล้ออลลอยนะครับ ขอบสิบหกนะครับนะมากระยางดันหลอบนะครับอ่ะ ด้านข้างนะครับมีการ ดีไซน์นะครับมีเส้นสายนะครับมาจากโรงงานนะครับแล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะครับนะ เรามาดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับ บริเวณด้านท้ายนะครับนะไฟนะฮะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ดูสิครับมีมิตินะครับนะ วิบวับกันเลยทีเดียวนะครับลักษณะคล้าย ผลึกเพชรนะครับแล้วก็เป็นไฟนะครับดวงเล็กๆนะครับเต็มเลยนะฮะสำหรับไฟด้านหลัง ไฟเลี้ยวนะครับนะอ่านี่นะฮะ หนึ่งจุดแปด จี นะครับเพจ ติดสมบูรณ์ครบนะครับนะด้านท้ายนะครับโครเมียมเงาๆนะครับนะ ติดเพจโคล่าอัลติสชัดเจนนะครับ แล้วก็มีไฟทับทิมด้านล่างนะฮะนะ รถคันนี้นะครับมีกล้อง มองหลังนะครับนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอกันครับภายในว่า เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับลักษณะเป็นยังไงนะครับนะ อ่า ส่วนกุญแจรถคันนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับนะ นี่นะครับ เรามาเปิดรถดูกันนะครับข้างใน อ่ะ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณบานประตูนะครับของรถคันนี้นะครับนะก็ สภาพสวยๆนะครับนะสมบูรณ์ดีนะฮะ ซอกในนะครับเดิมๆนะครับนะน็อตไม่ได้ไขนะครับ สครับเพจนะครับอยู่ครบนะครับนะ สติกเกอร์นะครับไม่มีริ้วรอยการแกะขาดนะครับนะ น็อต สมบูรณ์นะครับไม่มีการไขนะฮะ ภายในนะครับนะห้องโดยสารนะครับนะก็หลังคานะครับ ดูสะอาดสะอ้านนะครับนะไม่ได้มีความสกปรกให้คุณข้องหมองใจนะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับนะ นี่นะครับสมบูรณ์นะครับนะ ปรับนะครับปุ่มต่างๆนะครับนะปรับกระจกด้านข้างนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับนะนี่นะฮะ ออปชั่นมากมายนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับมีการเย็บ เก็บงานนะครับนะได้นะฮะแล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับมีปุ่มปรับนะครับเครื่องเล่นนะครับ นะแล้วก็ความปลอดภัยนะครับมีถุงลมนิรภัย เอ บี เอส นะครับคู่หน้านะครับนะอ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งในรถนะครับสักครู่นะฮะ อ่านะครับ รถมีคำเตือนนะครับนะอันนี้เราดูกันหน่อยฮะคำเตือน จาก Toyota นะครับนะอ่าเขาบอกว่าห้ามผูกด้ายสายสิญจน์คอพวงมาลัย ด้าน พูดผิดนะฮะคอพวงมาลัยรถ ทางด้านบนล่างนะครับอ่านี่คือเขาห่วงความปลอดภัยนะครับ ถ้าผูกเนี่ยมันอาจจะไปติดแหลกพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอาจจะเกิด ปัญหาอุบัติเหตุได้นะครับก็เป็นความหวังดีของเขานะครับนะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับหน้าไฟออกลักษณะสีขาวอมฟ้าหน่อยๆนะครับก็ สวยงามดีนะครับนะกับการดีไซน์นะครับ นะแล้วก็มีไฟ นะครับแสดงผลนะครับเป็นสีส้มนะครับนะบอกอุณหภูมิบอกเวลานะฮะเป็นไอคอนเล็กๆนะครับบอกว่ารถเปิดประตูอยู่นะครับนี่นะฮะ เห็นไหมครับนะ นี่คือเปิดประตูอยู่นะครับอ่า แล้วก็รถคันนี้นะครับวิ่งไปหนึ่งแสนต้นๆนะครับนะก็ โอเคนะครับสำหรับ Toyota Altis เพราะว่ารถ คลาสเนี้ยนะครับก็คือเราเน้นวิ่งใช้งานกันอยู่แล้วนะครับนะ เป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่ต้องตกใจนะฮะ อ่าถัดมานะครับบริเวณคอนโซลกลางนะครับนะ ก็จะมีหน้าจอนะครับ ดี วี ดี นะฮะมาจากทางศูนย์ Toyota อยู่แล้วนะครับมีรองรับบลูทูธนะครับนะแล้วก็มี เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับสะดวก สบายในการใช้งานนะครับมีภาษาให้เลือกนะครับถึงสี่ภาษากันเลยทีเดียวนะครับอังกฤษภาษาไทยอินโดนีเซียมาเลเซียนะครับแล้วก็ แสดงแผนที่ก็คือ จี พี เอส นั่นเองนะครับนะเรากดดูสักหน่อยนะครับภาษาไทยปุ๊บ อ่านะฮะแล้วก็เมนูนะฮะ อ่านี่นะครับก็มีการ รองรับต่างๆนานานะครับมากมายนะครับนะ โทรศัพท์นะครับมีการบอกเรื่องของการจราจรนะครับนะ อ๋อสะดวกสบายนะครับนะอ่า ถัดมาครับบริเวณคอนโซลด้าน กลางนะครับตรงกลางถัดมานะครับนะส่วนกลางและก็กลางอีกนะครับนะไม่รู้กลางไปไหนของผม <laughs> ขออภัยนะฮะนะพูดเชิงตลกนิดนึงอ่ะก็จะมีนะครับในส่วนของปรับแอร์นะครับนะแอร์ก็สามารถปรับตั้งเป็นออโต้ได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถเซตอุณหภูมินะครับนะนี่นะฮะ temperature นะครับ แล้วก็ในส่วนของพัดลมนะครับอันนี้เราตั้งออโต้ไว้นะก็ เย็นสบายนะครับนะตามอุณหภูมิที่เราตั้งนะครับ ทีนี้ตัวรถนะครับผมชอบการดีไซน์ของเขาอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือเรื่องการ ดีไซน์ของช่องนะครับเก็บของนะฮะนะตรงนี้ก็เปิดพลิกได้นะฮะ มีช่องตรงนี้นิดนึงนะครับนะเอาไว้ใส่เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีตรงนี้ก็เป็น power outlet นะครับในยุคปัจจุบันหรือว่าที่จุดบุหรี่นั่นเองนะครับก็เอาไว้เสียบต่อ กล้องมองหน้ามองหลังนะครับนะ ก็สายระยงระยางนิดเดียวไม่ยุ่งยากนะครับ ก็โอเคนะฮะ ถัดมานะครับก็เป็น ในส่วนของเกียร์นะครับก็เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับแบบขั้นบันไดนะครับนะตึ๊ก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 นะฮะ นะแล้วก็มีช่องตรงนี้นะครับพับเก็บเนี่ยฮะเรียบร้อยดีนะครับตรงนี้ก็เป็นแบบพลิกเปิดนะครับนะเอาไว้วางแก้วน้ำนะครับได้สองแก้วนะครับ แล้วก็ข้างประตูนะฮะก็สามารถวางได้อีกนะครับนะ ก็สะดวกสบายดีนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะฮะก็คือที่พักแขนนะครับ นะแล้วก็ช่องเก็บสัมภาระในตัวนะครับนะก็มีชั้นบนนะฮะ มีชั้นล่างนะครับแต่สิ่งที่ผมชอบอีกเป็นพิเศษนะครับคือ ปกติรุ่นอื่นเขาสไลด์ไม่ได้ใช่ไหมครับก็อยู่อย่างนี้ทื่อๆแต่รุ่นนี้นะครับสามารถสไลด์ได้ดูนะครับ ปึ๊บนะฮะยื่นมาได้อีกนะครับเราก็วางแขนได้ เต็มมือนะครับเวลาเราขับขี่อ้อไปทางไกลสบายแน่นอนนะครับ นะฮะ อ่าก็ดูรวมๆอื่นๆหน่อยนะครับตรงนี้ก็เป็นคอนโซลนะครับสามารถเปิดได้นะครับเก็บของได้อีกนิดหน่อยนะครับนะด้านบนนะฮะ อ่า โอเคนะครับ ก็ เป็นการรีวิวนะฮะในส่วนของบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเพดานกันบ้างนะครับ ลักษณะที่บังแดดนะครับก็สะอาดสะอ้านดีนะครับนะเป็นกระจกแบบเลื่อนนะครับ นะนี่ก็ด้วยนะฮะสองฝั่งเลยนะครับลักษณะเดียวกัน แล้วก็ไฟเพดานนะครับ แบ่งสองฝั่งนะครับนะ แล้วก็มีในส่วนของตรงกลางนะฮะของห้องโดยสารอีกจุดหนึ่งนะครับนะ สีส้มอำพันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะดูคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับนะ มีใครคุยอะไรกันบ้างไหมเอ่ย สวัสดีนะครับหกผู้ชมนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ นะอ่ะก่อนจะไปดูห้องโดยสารด้านหลังนะครับเรามาดู ป้ายราคากันนิดนึงแล้วกันนะครับคั่นเวลากันหน่อยอ่า ก็รถคันนี้นะครับนะเรา ย้ำนะครับว่าเป็น Toyota Altis นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า อ๋อขอโทษพูดผิดครับ หนึ่งจุดแปด จี นะครับนะเราขายกันอยู่ที่ราคานะครับเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งเดิมทีนะครับรถคันนี้นะครับถ้า เราออกศูนย์ป้ายแดงนะครับนะเดิมทีนะครับรถคันนี้ราคา ขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ ตีกลมๆนะครับนั่นคือเลข เก้าแสน นั่นเองนะครับแต่เราขายนะครับในราคากลมๆเช่นกันนั่นคือ สามแสนห้าหมื่น นะครับ ลดไปเยอะมากเลยนะครับนะ อ่า แล้วก็รถคันนี้นะครับปี สองพันสิบ สาม นะครับนะเป็นรถมือเดียวนะครับ ลำดับเจ้าของรถตอนนี้เป็นลำดับที่สองนะครับนั่นคือบริษัทของเราเองนะครับนะ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับ รอโอนย้ายให้คุณ เป็นเจ้าของอยู่นะครับนะ ขอแค่ว่าทำเรื่องกับเรานะครับ ผลอนุมัติผ่านนะครับนะ หรือไม่ก็ใครถูกใจนะครับมาซื้อสดก็ได้นะครับเรายินดีนะครับนะ อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับ และเดี๋ยวผมก็จะพาดู ฝาท้ายแล้วก็ห้องเครื่องฝากระโปรงกันนะครับนะ อ่า ผมขออนุญาตเปิด ท้ายไว้ ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันหน่อยนะครับนะ นี่นะฮะห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็ สวยๆสมบูรณ์เช่นกันนะครับไม่ได้ต่างอะไรกับด้านหน้าเลยนะครับนะ ตัวเบาะนะครับก็เป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับสวยๆนะครับนะไม่ได้มีรอยแตก นะครับนะ อ่าไงฮะ ไม่มีเย็บเก็บงานซ่อมนะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวผมลองนั่งดูหน่อยนะครับนะ ก็ อ่าไงฮะอันนี้ก็คือช่วงของ เบาะนะครับนะก็ประมาณหนึ่ง ฝ่ามือนิดๆนะครับนะ จากหัวเข่านะครับก็นั่งสบายดีนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับก็โค้ง ยุบนะครับนะอ่าดีนะฮะนี่ผมแอดมินบิวนะครับ ปกติไม่ค่อยได้แสดงตัวนะฮะนะวันนี้ผมมา ให้ดูกันนะครับนะ สวัสดีนะครับนะอ่า อันนี้ก็จะเป็นมิติมุมมองนะครับจากห้องโดยสารด้านหลังนะครับนะมองไปยัน คอนโซลด้านหน้านะครับนะอ่าเป็นไงฮะ นะสวยงามนะครับนะมุมมองมิติโอเคนะครับนะ อ่ะเราไปดูฝาท้ายกันดีกว่านะครับนะว่ารถคันนี้ สวยสมบูรณ์ยังไงนะครับอ่ะมากันฮะ เปิดท้ายนะครับนะเปิด อ่านี่นะครับ ก็ช่องเก็บของนะครับกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับนะ นี่นะฮะ เบาะเอ่อผมไม่แน่ใจว่าที่เขาแบ่งสองตอน หรือเปล่า แบ่งสองตอนคาดว่าน่าจะพับได้หรือเปล่าครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับนะ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับ เอ่อด้านล่างนะครับนะในส่วนของ ยางอะไหล่นะครับอุปกรณ์นะครับก็อยู่ครบนะครับนะนี่นะฮะยางอะไหล่นะครับอุปกรณ์ถอดล้อนะครับและแม่แรงนะครับนะอยู่ครบนะครับสมบูรณ์ดีนะครับ ด้านท้ายนะครับก็ สภาพสวยๆนะครับนะนี่นะฮะ สวยงามนะครับนะในส่วนของฝาท้ายนะครับแล้วก็บริเวณห้องเก็บของกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับวางกระเป๋าเดินทางได้เยอะแยะมากมายนะครับนะในการเดินทางนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์นะครับ ไม่ว่าจะวัยรุ่นใช้นะครับหรือว่าผู้ใหญ่วัยกลางคนนะครับรวมถึงผู้มีอายุค่อนข้างเยอะแล้วกันผมใช้คำนี้นะฮะ <laughs> อ่าโอเคนะครับนะ รถนั่งสบายๆครับผมขออนุญาตเปิด เปิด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 ฝากระโปรงนิดนึงนะครับ อ่านะฮะ อ่านี่นะครับอันนี้เป็นห้องเครื่องนะครับนะของเขานะครับ ก็มากับเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับนะเครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะครับของ Toyota นะครับนะเป็นรถสี่สูบนะครับนะเบนซินนะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็สภาพภายในนะครับก็สวยๆนะครับนะดูสิครับนะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับ ราคาประมาณ สามแสนห้าหมื่น เท่านั้นเองนะครับ สามแสนห้าหมื่น ทอนพันหนึ่งนะฮะ สามแสนห้าหมื่น ทอนพันหนึ่งนะครับ นี่นะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับนะสมบูรณ์ดีนะฮะ นี่นะครับฝามีปั๊มโตโยต้านะครับ นะ อ่า ทีนี้เรามาดูราคากันนะครับนะก็ในเรทผ่อนนะครับ ก็คือรถคันนี้นะครับราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าผ่อนนะครับเจ็ดสิบสองงวดนะครับในเรทฟรีดาวนะครับค่างวดจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับนะย้ำนะครับ หกพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับที่เจ็ดสิบสองงวดฟรีดาวหกปีนะครับนะ หรือว่าถ้าลูกค้านะครับมีเครดิตดีนะครับนะ เอ็น ซี บี เป็นกู๊ดนะครับนะ ลูกค้าก็จะผ่อนต่ำกว่านี้ไปอีกนะครับก็จะเหลืออยู่ที่ หกพัน หก หกพันเจ็ดร้อย ได้นะครับโดยประมาณนะครับนะถ้าหากลูกค้าอยากผ่อนถูกกว่านี้อีกนะครับก็ลูกค้าก็ดาวเพิ่มนะครับนะ ก็ทุกๆ หนึ่งหมื่น บาทนะครับการดาวนะครับค่างวดก็จะลดลงนะครับโดยสองร้อยนะครับนะโดยประมาณนะครับนะ ก็ ดาวสัก ห้าหมื่น นะครับลูกค้าก็ผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ เดือนละ ห้าพัน ได้รถคลาสนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับนะเหมาะ กับการใช้งานนะครับแล้วก็ Toyota นะครับนะศูนย์บริการ ทั่วประเทศนะครับหรือว่าคุณจะซ่อมอู่นอกอะไรแบบนี้นะครับเป็นแผนสำรองนะฮะ นะก็คือผมจะบอกว่าอะไรถูกนะครับนะซ่อมไม่แพงนะครับดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับสำหรับรถ ค่าย Toyota นะครับถึงได้มี แท็กซี่นะครับขนส่งมวลชนต่างๆนะครับนำรถ Altis ไปใช้ในการ ทำรถแท็กซี่นะครับเพราะว่าด้วยเรื่องของ การดูแลบำรุงรักษานะครับการนั่งสบายนะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆของตัวรถนะครับทำให้ได้รับความนิยมนะครับ ที่แท็กซี่เอาไปใช้นะครับนะ ซึ่งรวมๆเนี่ยผมมองว่า สวยนะครับใหญ่นั่งสบายออปชั่นเยอะนะครับ ตอบโจทย์กันเลยทีเดียวนะครับนะกับการใช้งานนะครับกับชีวิตครอบครัวนะครับนะ หรือว่าขับไปทำงานนะครับมีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับนะติดรถไปกินข้าวกินข้าวนะครับไปปาร์ตี้สังสรรค์ ผมว่า ผ่อนประมาณนี้ครับ โอเคเลยและรถก็ไม่ได้ดูเก่า ตกยุคอะไรนะครับก็ดีไซน์เขาก็ยังอยู่ใน ช่วงปัจจุบันยังได้อยู่นะครับนะมีเสน่ห์นะฮะ นะสำหรับใครที่ชอบนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถทักแชทกันมาได้นะครับหรือว่าจะโทรหากันก็ได้นะครับนะถ้าเป็นเบอร์เฮียนะครับเจ้าของนะฮะต่อสายตรงนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง หก เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับหรือว่าจะคุยกับผมนะครับนะผมเบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สอง แปด สอง สอง สี่ สาม ห้านะครับ โทรติดต่อกันได้นะครับนะ สอบถามกันได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะอาชีพอะไรนะฮะติดปัญหาอะไรตรงไหนนะครับอยากให้เราช่วยให้เราแนะนำนะครับ ติดต่อได้นะครับแค่คุณโทรมาแล้วก็ยินดีนะครับที่จะรับฟังนะฮะ จะยิงมาก็ได้นะครับเดี๋ยวเราโทรกลับเองนะครับนะ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับนะสำหรับ รถ Toyota Altis คันนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะฮะสนใจก็ลองมาดูมาชมกันก็ได้นะครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับถึงหกโมงเย็นนิดๆนะครับนะ อ่า ก็ขอฝากเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเรามี ไลน์ นะครับ ไลน์ แอด ไลน์ Official นะครับนะพิมพ์ไปที่นะครับ แอดไซน์ นะครับ แล้วก็ K I N G นะครับ K O N G นะครับแล้วก็ B I G C A R นะครับ at kingkongbigcar นะครับนะคุณก็จะเจอกับ ไลน์ Official ของเรานะครับ ก็จะมีสต็อกรถทั้งหมดของเรานะครับสามารถเข้าไปดูไปชมกันได้นะครับถูกใจคันไหนนะฮะนะ ทักสอบถามกันได้เลยนะครับหรือว่าจะดูคลิปวิดีโอต่างๆนะครับมีให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ช่อง YouTube Channel นะครับ คือช่องชื่อ คิงคองบิ๊กคาร์ ครับรถยนต์มือสองสมุทรสาครนะครับนะ เข้าไปดูไปชมกันนะครับฝากกด ติดตามกันด้วยนะครับนะตอนนี้ก็ใกล้ๆจะแตะ สองพัน ผู้ติดตามแล้วนะครับนะก็ขอฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เดี๋ยววัน พฤหัสนะครับนะจะพารถ จะพาชมรถเข้าใหม่อีกเช่นเคยนะครับนะจะเป็นรถอะไรนั้นนะครับก็เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ